สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ใครร้องได้ก็ช่วยร้องด้วยนะครับ อยากได้กำลังใจเยอะๆ
ฮัลโหลตอนนี้ทำอะไรอยู่ อยู่กับใครที่ไหนคุยได้เปล่า ไม่ได้เจอกันนานแค่อยากทักทาย ได้ยินเสียงเธอก็เท่านั้น ฮัลโหลคืนนี้เธอว่างเปล่า เพื่อนเธอได้ชวนไปไหนเปล่า ก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน นัดเจอกันหน่อยไหม เอาจริงๆไม่อ้อมค้อมอะไร ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังเหมือนที่เคยเคย แค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอกลับ มาหาหน่อย คืนนี้ถ้าเธอไม่ชอบเสียงดัง เปลี่ยนไปดู Netflix ห้องฉันเปล่า ชิวๆจิบไวน์กันยาวๆ ฉันเตรียมให้เธอไว้หมดแล้ว นานแล้วเธอไม่มาพบกัน ห้องฉันอยู่ไหนจำได้เปล่า ที่เดิมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้น เอาจริงๆไม่อ้อมค้อมอะไร ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังเหมือนที่เคยเคย แค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย
ขอบคุณนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงมากเลยรู้ไหม
ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังเหมือนที่เคยเคย แค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมากเลย ไม่รู้ว่าคิดถึงกันหรือเปล่า ลืมกันหรือยัง มีอะไรมาคั่นเราหรือเปล่า งั้นมาร้องเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกล แค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือต้อนรับนะคะคุณตรี ภรภัทรด้วยค่ะ ดีมากค่ะ เขาเก็บเสียงไว้กรี๊ดคุณเพราะตะกี้เนี้ย
ถึงว่าไม่มีใครคุยกับผมเลย
ใช่เขาเก็บเสียงไว้กรี๊ดแค่ช็อตนะช็อตเดียวเลยเพราะว่าหลังจากเนี้ยคือทอนซิลอักเสบละ
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มี
เขาบอกว่าเก็บเสียงไว้เมื่อกี้ใช่ไหมขอฟังอีกทีได้ไหมครับ
เออ เออเออโอเคค่อยค่อยค่อยรู้สึกว่าอ่ะมีมีคนอยู่
โอ้ได้กำลังใจล้นหลามเลยวันนี้หลับฝันดีแน่นอนครับ
เออ หลับฝันดีแน่นอนอุ๊ยคุณดิฉันจะบอกว่า
แน่นอนครับ ผม
คุณดูหล่อขึ้นกว่าเดิม
อุ้ยเขินเลยขอบคุณครับ มีละครเรื่องใหม่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนลุคบ้างมีละ
เออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจริงๆจะบอกว่าเราก็เจอกันตอนอยู่อยุธยาเนาะ
เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้ว
อ่าเมื่อไม่นานประมาณเดือนที่แล้วนะคะก็แต่เจอคุณรอบนี้รู้สึกว่าคุณดูแบบสดใสขึ้น
ใช่ครับ อ้วนขึ้นหรือเปล่า
หรอ
อาจจะหน้าอิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้
คือดูจากลักษณะหุ่นน่ะเราไม่เห็นไงเพราะว่าคุณใส่สูทไงอ่ามันอาจจะต้องถอดสูทมันเลยต้องเห็นแต่ทีนี้มันไม่ได้ก็ดูแบบดูเต็มเต็ม
อุ้ยเกือบเมื่อกี้ถ้าไม่ติดคำว่าไม่ได้ถอดแล้วนะเนี่ย
เอาจริงเหรออยากดูไหมคะ
ไม่พูดไปแล้วว่าไม่ได้ต้องถอดแล้ว
แหมเข้าแก๊ปเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยมาเมาส์กันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะวันนี้นอกจากจะมีเสียงเพลงเพราะๆแล้วมีของมาแจกด้วยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าหนุ่มหล่อเรามาทั้งทีของแจกต้องมีแน่นอนค่ะร่มสวยๆแบบนี้ค่ะใครอยากได้นะคะกติกาของเราไม่ยากค่ะร่มแบบนี้ใครที่มีบัตร credit card หน้าบัตรธนาคารอะไรก็ได้ จะเป็นบัตร